สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Wak The Fort นะครับ ก็วันนี้อีก เช่นเคยนะเราอยู่ในเกม Ragnarok Mobile 3D นะครับผมหรือ Ragnarok Guardian Eternal Love ครับ ก็ใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปเกาะเรือล่มนะครับหรือ Sunken Ship นั่นเองครับ ที่มีบอสประจำเกาะคือบอส Drake นะครับหรือบอสโจรสลัดนั่นเองครับ โอเคครับก็ มาอยู่กับทิปหน้ามนคนเดิมครับเพิ่มเติมคือเลเวลสามสิบแล้วนะฮะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยนะ ก็ เมืองปัจจุบันที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือเมืองนักดาบนะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับ หรืออีซูดนั่นเองครับ ก็ในแรกจริงนั่นก็คือเมืองนี้ก็คือเป็นเมืองเปลี่ยนอาชีพของ นักดาบนั่นเองครับ หรือซอสแมนครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการไป เกาะเรือล่มกันนะครับ โอเคครับแล้วก็มี
请随意挑。
quest เด้งนะครับ เอ็น พี ซี เป็น quest ป้ายนะครับ quest รอยแยกกับ quest ป้ายนะ ก็เดี๋ยวผมจะกดรับไว้ก่อนนะครับ
请随意挑选。
นี่ก็เป็น เอ็น พี ซี กาฟ้านะขายของนะอันนี้เป็น quest ป้ายครับผม ก็ผมรับไปแล้วแต่ผมยังทำไม่สำเร็จนะครับ ก็ส่วนตัวนี้จะเป็น เอ็น พี ซี รับ quest รอยแยกนั่นเองครับหรือเว็บมอนในแผนที่นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการกดรับ quest ไว้ก่อนนะ quest รอยแยกเนี่ยจะรับได้วันละห้าครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็วิ่งมาที่ ท่าเรือนะครับมหากลาสีนะครับเพื่อที่จะไปเกาะเรือล่มนั่นเองครับ นี่นะครับตำแหน่งพิกัดอยู่ตรงนี้นะ ก็โดยเราจะไปเกาะเรือล่มหรือ Sunken Ship ก็คือให้เราเลือกอันสุดท้ายนะครับ อันแรกก็จะเป็นยกเลิกนะครับส่วนเมนูที่สองนี่จะเป็นบิบารันนะครับ โอเคครับเราเลือกอันสุดท้ายก็ว้ามาแล้วนะ ก็ warp มาถึงเกาะเรือล่มแล้วนะฮะ ก็มี quest อยู่นะครับ ก็โดยเกาะนี้จะเป็น monster level ยี่สิบสามถึงเลเวลยี่สิบเจ็ดนะครับ โดยมี Hydra ครับกบเขียวครับ แล้วก็ โจรสลัดโครงกระดูกครับ ตัวก็จะเป็นเห็ดพิษนะครับ หรือเห็ดม่วงนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราไปทำ quest ที่สะสม ทิ้งเอาไว้ก่อนนะฮะ ก็พอดีผมปล่อย bot ทิ้งไว้นั่นคือใน พี ซี ครับ จนมันเลเวลสามสิบแล้วต้องมาไล่เก็บ quest กันใหม่นะครับ โดยสังเกต quest ในตัวเกมได้ง่ายๆนะครับนั่นก็คือเป็นรูปวงกลมครับในแผนที่นั่นเอง โดยแต่ละ quest เนี่ยเราต้องไปกด quest ก่อนนะถึงจะขึ้น ว่า quest นั้นมันอยู่ตรงไหนนะครับ และวิธี มอง quest นี่มองยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลย โอเคเราคลิกที่ quest ก่อนนะแล้วเราก็วิ่งไปที่พิกัดของ quest ในแผนที่นะครับ อย่างเช่นมันให้เราตี monster ใช่ไหมเนี่ยถ้ามัน monster ตัวไหนเป็น monster ในภารกิจของเราก็คือมันจะมีรูปวงกลมแล้วก็สามเหลี่ยมสามอันนะในวงกลมอ่ะ หน้าชื่อของ monster ครับก็ให้เราตีตัวนั้นนะครับนี่คือจุดสังเกต quest นะครับ เวลาตี monster หรือว่าให้ drop item จาก monster นั้นๆนะครับ ก็ map นี้ผมแนะนำให้ bot ตั้งแต่ช่วงเลเวลยี่สิบสามนะครับ ก็ แนะนำให้ตีโครงกระดูกนะครับโจรสลัดโครงกระดูก และ ข้อสำคัญคืออย่าตีคนเดียวนะตีตรงที่มีคนเยอะๆครับแล้วให้เราไปแจมเอาครับ ถ้าตีคนเดียวเราจะโดนลุมตายครับเพราะ monster โครงกระดูกมันจะ เป็น monster ที่ลุมครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็คือ quest นี้เขาให้ตีเห็ดพิษนะครับหรือเห็ดม่วงครับ ผมก็ทำการ ปล่อย bot นะครับให้มันตี แค่เห็ดม่วงอย่างเดียวครับ ก็อาชีพที่ผมเล่นก็คือทิปนะครับ คลาสต่อไปก็คือจะเป็น assassin นะครับ หรือนักฆ่านั่นเองครับคลาสแรกจะเป็นโจรนะ ก็คลาสนี้จะเป็น สายมีดนะครับตี double ครับ ส่วนขั้นต่อไปที่เป็น Assassin ก็คือสามารถเล่นได้สองสายนะ จะเป็นสายกาต้าหรือสายมีดก็ได้ครับ สายมีดก็เน้นสายเบิ้ลครับ ส่วนสายกาต้าก็ เน้นได้สองสายครับ เป็นสาย skill Sonic Blow ไอ Sonic Blow กับสาย critical ครับ สาย critical ก็อัพ luck เพิ่มครับ เพื่อจะได้ค่า critical ครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มทำ quest ไปเรื่อยๆครับ ก็ในวิดีโอนี้จะอยู่ที่ เกาะนี้เกาะเดียวครับ ก็มันจะมี มีอยู่จุดหนึ่งนะที่ใกล้ๆ เอ็น พี ซี Hill ครับ เป็นที่ปล่อยบอทของ สายนักเวทกับสายนักธนูครับ สายพวกสายยิงไกลครับจะได้เปรียบ ก็คือไปยืนอยู่ตรง hill จุด hill ครับที่มี เอ็น พี ซี Hill แล้วก็ลาก monster โครงกระดูกมายิงครับรัวๆคือมันไม่ตายแน่นอนนะ ก็คือยืนยิงอยู่ในจุดครับ พวกสายยิงไกลจะได้เปรียบครับเก็บเลเวลไว กว่าชาวบ้านชาวช่องเขา ส่วนสายตีใกล้ก็ พึ่งพาตนเองครับ หรือจะหาตี้เป็นพวกนักธนูนัก นักเวทก็ได้ครับ ยืนดูด อโคสาย Holy Light เงี้ยครับ สามารถสู้ได้ครับ เป็นแบบนี้นะ รู้สึกว่าจะอยู่ทาง มุมขวาล่างนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เป็นจุดบอดสบายเลยครับ ของพวกสายยิงไกลครับ ก็คือไม่ต้องเปลืองเลือดด้วย และไม่ตายด้วย เพราะมันฮิวรัวๆเลือดลดก็ฮิวเลือดลดก็ฮิวครับ ก็ตรงจุดนี้ผม เห็นคนมาปล่อยบอทเยอะเหมือนกันครับ แต่ผมจะไม่ได้พาไปดูนะฮะก็ขออภัยด้วย ก่อนนี้มาไล่เก็บ quest ค้างสะสมของตัวละครผมไว้นะ โอเคครับก็จบไปแล้วนะ quest ตีเห็ดม่วงครับ ก็เดี๋ยวเราวิ่งไปส่ง quest ก่อนเลยครับ ก็เพื่อนๆคงไม่ลืมนะ ก็วิธีมาเมืองนักดาบนะครับ ก็ลง ลงแบบล่างของเมืองพอนเทล่าครับ เมืองเปลี่ยนอาชีพของเราเมืองแรก เดินลงมาข้างล่างแล้วก็เลี้ยวมาทางขวาครับก็ถึงแล้ว ส่วนจะมาเกาะนี้ก็ วิ่งไปทางกลาสีเรือครับ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ แล้วก็วาร์ปมา อันที่สี่ครับ ก็จะมาโผล่เกาะนี้แล้วครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำ quest ต่อไปเลยครับมาตีกบเขียวครับ เอออีกอย่างหนึ่งมันจะมีสมมติเราปล่อยบอทเนี้ยมันจะมีอาหาร buff ด้วยนะที่มันเด้งเลือดเด้ง mana ครับ รู้สึกว่ามันจะเด้งสักประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ ก็คือไม่ต้องกลัวเราตายมันเดี๋ยวเดี๋ยวเด้งให้อัตโนมัติครับเนี่ยจะเป็นอาหาร buff ครับ ที่มันเป็นภาษาจีนแล้วก็ เอช พี เอส พี อะไรสักอย่างเนี่ย มีคำอธิบายของ item นั้นนะ ก็เพื่อนๆสามารถกดใช้ได้นะ มันจะได้เด้งเลือด auto ให้เราด้วย เกมนี้ข้อเสียมันอย่างนึงคือตอนเราบอทเราไม่สามารถ ใส่ เอช พี กับ เอ็ม พี ได้นะ เนี่ยมันคือข้อเสียของเกมเนี่ย คือเราบอท คือจะไปบอทตัวคนเดียวเงี้ยก็ไม่ได้เดี๋ยวมันตายเพราะมันไม่ปั๊มเลือดให้เราอัตโนมัติครับ เวลาเราจะทิ้งบอทแบบใครสมมติใครจะ บอททิ้งไว้ในคอมทั้งวันทั้งคืนเงี้ย ก็ต้องไปหากลุ่มปาร์ตี้หรือว่าหาตรงที่คนเยอะๆครับแล้วก็ไปแจมเขาเอา เพื่อป้องกันตัวละครเราโดนตีด้วยป้องกันเราตายด้วย ก็ผมมาทดสอบมาแล้วก็ไม่ตายนะไม่โดนตีด้วยก็เลเวลก็ขึ้นช้านิดนึงครับ เพราะมันไม่ได้ดำเนิน quest ส่วนใหญ่เลเวลจะ up เพราะทำ quest ครับ ก็ใครอยากเลเวลไวๆก็พยายามเล่นด้วยตัวเองแล้วก็เก็บ quest ให้หมดนะ เลเวลจะได้ up เร็วๆครับผม โอเคครับก็ quest กบเขียวก็จบไปแล้วฮะ เดี๋ยวเราวิ่งไปส่ง เอ็น พี ซี กัน แป๊บนึงนะ นะเสร็จสอง quest เลยครับ ผมปล่อยบอทไว้คืนหนึ่งตั้งแต่เลเวลยี่สิบสาม จนมาถึงสามสิบ quest มันเลยสะสมค้างเยอะไปนิดนึงครับ ก็โปรแกรมที่ใช้เล่น Ragnarok นะใน พี ซี ก็คือโปรแกรม Nox นะครับ เอ็น โอ เอ็กซ์ ครับ ก็สามารถโหลดดาวน์โหลดได้ใช้ใช้ได้ฟรีครับ และก็สามารถปรับแต่งตัวโปรแกรมได้ด้วยนะ สามารถเปิดได้หลายจอด้วยแล้วก็สามารถบันทึก video game ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า ฟังก์ชันครบมากครับ แล้วก็กินสเปคเครื่องน้อยกว่า BlueStacks ด้วยครับ ผมก็แนะนำเหมือนกันนะ ส่วนตัวผมก็เพิ่งโหลดมาใช้เล่นเกมนี้เกมแรกนะครับก็รู้สึกติดใจดีครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำ quest กันต่อครับ ส่วนหน้านี้ก็เป็นเหมือนหน้าที่แบบเราทำ quest กับ เอ็น พี ซี ครับแล้วก็ เจอ เอ็น พี ซี คนไหนบ้างก็จะเก็บสะสมได้ แต้ม point มา point เป็นเอาไว้ใช้ซื้อ quest พวกทำ quest หมวก quest อะไรพวกเนี้ยครับ จะได้แต้มมา ก็คือทำ quest ครบทุก quest ก็ยิ่งดีครับมันก็จะได้แต้มสะสมเยอะขึ้นครับเหมือนเราเจอ เอ็น พี ซี ไปเรื่อยๆครับ เออแล้วก็ข้อแนะนำอีกอย่างนะเวลาเรามา quest มา map ไหนเนี่ยเราเจอ เอ็น พี ซี ที่มันเป็น quest สีเขียวครับไอ้พวกถ่ายรูปครับกดคุยไปเลยมันก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ฟรีๆไปด้วยครับ ถึงจะไม่ได้เยอะแต่ก็ยังได้ครับ ย่นระยะเวลาในการเก็บเลเวลของเราไป อีกนิดนึงครับ ก็เรามาทำ quest นี้กันต่อครับเป็น quest ที่กบเขียวครับ เออแล้วเดี๋ยววันนี้ เจอ บอส Drake ด้วยนะบอสโจรสลัดนะท้ายๆคลิปนะ ก็เดี๋ยวเราติดตามชมกันเลยนะ เป็นบอสจาก quest นะไม่ใช่บอสจาก map แบบนี้ผมเห็นพวกนักธนูกับนักเวทมาปล่อย bot เยอะเหมือนกันนะแล้วก็พีท พีทสาย อะไรเอ่ยที่มัน skill อะไรวะผมจำไม่ได้ละที่มัน ไล่ลงพื้นอะ ไล่ฮิวลงพื้นนะครับ ผมเห็นมันลากโครงกระดูกไปเป็นฝูงเลยแล้วก็ไล่ไล่แป๊บเดียวนะหมดฝูงเลย พวกสายโคก็ฟาร์มดีเหมือนกันนะฟาร์มกับไอ ไอโจรสลัดโครงกระดูกเนี่ยครับ skeleton เนี่ยครับ เนี่ยครับตรงเนี้ยครับ เนี่ยพีตัวนี้แหละที่ผมบอกอะ เนี่ยครับเนี่ยเพื่อนเพื่อนดูได้นะใครเล่นพวกสายพีทนะครับ แนะนำมาฟาร์มแถวนี้ก็ได้ครับ เก็บ job เก็บ job ที่เราไปแจมเขา ก็ขอโทษขอโพย เขาก่อนนะ <laughs> ไปดูเขาได้ quest เพิ่มมากระจายนะครับ เนี่ยแต่เขาแต่ไอ้มอนตัวนี้มันลุมนะไอ้ skeleton โครงกระดูกเนี่ย ก็มาคนเดียวก็อย่าเผลอปล่อย bot ทิ้งเอาไว้นานๆนะเดี๋ยวตัวละครเราอาจจะตายได้ครับ โอเคครับก็ส่ง quest ไปครับแล้วรับ quest ต่อแล้วก็วิ่งกันต่อเลยครับ รู้สึกว่าแบบนี้มันจะมีสองชั้นนะ เหมือน Ragnarok ใน พี ซี นะ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับ ชั้นหนึ่ง ชั้นแรก เนี่ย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 ครับ ตรงเนี้ยครับ จุดที่นักธนูกับนักเวท มาบอดครับ เนี่ยจำไว้เลยนะ จุดนี้นะ เห็นนะ เมื่อกี้ยืนเต็มในหน้าประตูอะแล้วยืนตรงนั้นเลยตรงประตูเลยครับ มันจะมี เอ็น พี ซี ฮิวตลอดครับ เราจะไม่ตายครับ จุดนี้ก็มาใช้ แว่นขยายนะ เป็น quest ใช้แว่นขยาย อ๋อ เจอ Giant Whisper ครับ หรือภาษาชาวบ้านของชาวแร็คนาร็อคก็คือบอสวิทนั่นเองครับ ก็ในแร็คจริงมันการ์ดมันจะบวก Attack นะ ใส่ผ้าคลุมครับ แอดสาย Sonic Ball ชอบใช้ครับ ก็วันนี้เราจะอยู่กันแค่ map เดียวนะครับ ก็เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ โอเคครับ ก็ตีครบแล้วก็ไปส่ง quest กันก่อนนะครับ quest สะสมผมเยอะด้วย โอเคครับ เดี๋ยวไปทาง quest ต่อไปกันเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ มาใช้แว่นขยายส่องกันเหมือนเดิมครับ ก็เป็นเหมือนเดิมครับ Giant Whisper ครับ หรือ Boss Witch นั่นเองครับ ดีนะ monster ตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ โอเคครับ ก็เสร็จไปแล้วนะ quest quest นี้ก็เดี๋ยวเราเดินไปส่ง เอ็น พี ซี ต่อครับ เดี๋ยวเราลุย map Sunken Ship กันจบ part ไปเลยนะวันนี้ ตัวเกมมันน่าจะทำเป็นภาษาอังกฤษออกมาด้วยนะ มัน มันจะได้รู้เรื่องรู้ราวกว่านี้อีกนิดนึงนะ มันเป็นภาษาจีนภาษาเดียวมัน มันเลยแคบเกินไป แต่อีก อีกหน่อยคงมีนะ เพราะเกมมัน ดูโอเคมากเลยครับ ผมเล่นแล้วผมรู้สึกติดเลยครับ นี่ผมก็เล่นจะเล่นแอสสาย critical นะครับ ก็อัพ status สี่อย่างครับ Strength AGI ครับ Dex แล้วก็ Luck ครับ ก็ต่อมาเป็น quest ต่อมาแว่นขยายเหมือนเดิมแต่เป็นตี skeleton ยักษ์ครับ โจรสลัดโครงกระดูกครับ ก็ถือก็ quest เกมนี้ถือว่ามันเป็น quest ที่ทำง่ายๆนะ monster ตีแบบ ไม่ค่อยโหดเหี้ยมเท่าไหร่ แต่โดนลุมเยอะๆก็ เลือดหายเหมือนกันนะ โอเคครับก็ตีไปเรื่อยๆครับ ใกล้จะครบแล้ว เหลืออีกสองตัวเท่านั้นนะครับ โอเคมาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะ ก็ยังมีแว่นขยายอีกรอบนึงครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวอะไรอ๋อนี่นี่ครับมาแล้วครับบอส Drake ครับบอสโจรสลัดครับ อย่างเท่เลยครับเหมือน รายละเอียดตัวละครแบบเหมือน Ragnarok ใน พี ซี มากๆเลย เรียบร้อยครับตายห่าครับตายโคตรไวครับ อย่างว่าบอส quest ครับไม่ได้บอส map ก็คุยกับ skeleton ครับ เอ็น พี ซี โครงกระดูกครับ ก็จบ quest กันไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวไปส่ง quest ทางด้านล่างของ map กันดีกว่า เอาลั่นครับนิ้วลั่นครับนิ้วลั่นไปโดนกบเขียว ก็เดี๋ยวเรามาส่ง quest กับ เอ็น พี ซี ครับ มี quest เพิ่มอีกนะ โอเคกดรับไว้แล้วก็กดบีวิงกลับเมืองครับโอเคครับ ก็ใน part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เอาไว้ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปจะมีอะไรกันก็เดี๋ยว เพื่อนๆลองมาติดตามชมกันได้นะขอบคุณทุกท่านมากครับที่รับชมจนจบวิดีโอครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ